ในเมืองไทยมีเบียร์หลากรสที่ถูกออกแบบอย่างประณีต แต่กลับไม่มีที่ยืนในประเทศตัวเอง คราฟต์เบียร์ไทย ยังไม่ใช่กระแสหลัก แต่ก็ไม่ใช่ของไกลตัวอีกต่อไป ในประเทศที่การผลิตเบียร์ยังเต็มไปด้วยข้อจำกัด ร้านเล็ก ๆ กลายเป็นเวทีของผู้คนที่อยากให้สินค้าของไทยได้ถูกลิ้มลอง หลาย ๆ สิ่งต้องการพื้นที่ในการเติบโต วงการคราฟต์เบียร์ไทยก็เช่นกัน
ตอนนี้คราฟต์ไทยอะนะ กำลังเป็นที่รู้จักขึ้นเรื่อยๆ กระแสวงการคราฟต์มันกว้างกว่าเมื่อก่อน เพราะว่าคนยอมเปิดใจมากินเบียร์อย่างอื่น มากกว่ากินแค่สิงห์ช้างลีโอ ยังโตได้อีกอ่ะมันก็มีกระทบแค่ว่าราคามันสูงแค่นั้นเอง แต่ว่าคนที่อยากลองคราฟต์อ่ะเขาก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่
คราฟต์เบียร์ไทยไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่เป็นตัวแทนของวัฒนธรรม และการสนับสนุนสินค้าท้องถิ่น พูดถึงแบรนด์คราฟต์เบียร์ที่มีส่วนผสมจากวัตถุดิบท้องถิ่น
เป็นได้ ตอนนี้เขากฎหมายเขาให้เปิดโรงต้มเบียร์ได้แล้ว แต่ว่าไม่สามารถบรรจุกระป๋องออกไปได้ แล้วก็โรงต้มเบียร์กำลังผุดขึ้นผุดขึ้นเยอะเลย แล้วก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ร้านนี้จะทำ
การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในกฎหมายสุราก้าวหน้าของประเทศไทย หลายคนอาจจะยังไม่ได้คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ แต่สำหรับวงการคราฟต์เบียร์ไทย นี่อาจจะเป็นการพลิกโฉมครั้งสำคัญ จากมุมเล็ก ๆ ในร้านสู่ตลาดโลก คราฟต์เบียร์ไทยคือความภาคภูมิใจที่กำลังจะเติบโตและเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น